สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง BPP Channel นะครับ วันนี้เรา จะมาถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ แล้วก็น้ำมันเฟืองท้าย ของเจ้า น้องหยกเขียวนะครับ เป็น Yamaha Grand Filano นะครับ ซึ่งวันนี้นะครับ วันนี้เราได้ นะครับ เป็นน้ำมันเครื่องนะครับของ Yamaha นะครับ เป็นน้ำมันเครื่องกึ่งสังเคราะห์นะครับ เป็นบูคอนะครับ ขนาด 0.8 ลิตรนะครับ อันนี้เราได้มาในราคา 120 บาทนะครับ แล้วก็ น้ำมันเฟืองท้ายนะครับ น้ำมันเฟืองท้ายก็เป็นของ Yamaha นะครับ เป็นน้ำมันเฟืองท้ายของ Yamaha นะครับ ขนาด 100 มิลลิลิตรนะครับ ไม่ทราบว่าเห็นกันไหมฮะ เป็นขนาด 100 มิลลิลิตรนะครับ น้ำมันเฟืองท้ายนี่ราคา 30 บาทนะครับ ก็รวมทั้ง2รายการก็ 150 บาทถ้วนนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเรา ไปลุยกันเลยครับ ครับ ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวเรา มาถอด ก้านวัดน้ำมันเครื่องก่อนนะครับ เพื่อเวลาเราถ่ายน้ำมันเครื่องด้านล่างนะครับ น้ำมันเครื่องจะได้ไหลสะดวกนะครับจนหมดนะครับ ถอดเก็บไว้ก่อนนะฮะ ครับ หลังจากเรา ถอด ไม้วัดน้ำมันเครื่องแล้วนะครับ เราก็มาดูด้านล่างนะครับ เราจะเจอน็อต เป็นน็อต กดอ่างนะครับ ตัวนี้เป็นน็อตเบอร์ 12 นะครับ เดี๋ยวเราไขน็อตตัวนี้ออกนะครับ แล้วเราก็ หาภาชนะมารองรับน้ำมันเครื่องนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะมีแหวนรองด้วยนะครับ เราต้องระวังอย่าให้แหวนหายนะครับ เรางัดแหวนลงมาแล้วนะครับ เราก็รอสักครู่นะครับให้ น้ำมันไหลจนหมดนะครับ ครับที่น็อตก้นอ่างนะครับ ก็จะมีแหวนนะครับ แหวนตัวนี้เรา อย่าให้หายนะครับ เดี๋ยวเราเช็ด แล้วก็ หลังจากน้ำมัน หยดลงหมดแล้วเราก็จะใส่กลับเข้าไปยังเก่าเลยครับ สำหรับก้านวัดนะครับ ตัวนี้ก็ จะมีโอริงลูกยางโอริงอยู่นะครับ เดี๋ยวเราเช็ดนะครับ แล้ว ใส่กลับเข้าไปนะครับ เก็บไว้ก่อนนะครับ สำหรับน้ำมันที่ถ่ายมาจะเห็นว่ายังใสอยู่นะครับ เนื่องจากน้ำมันตัวนี้เราไปถ่ายที่ศูนย์นะครับ ตอนที่เราเข้าไปเช็คระยะ 1,000 กิโลนะครับ หลังจากนั้นเราวิ่งมาได้ 500 กิโลนะครับ เราก็ถ่ายทิ้งนะครับ เพราะว่าน้ำมันที่ศูนย์เป็นน้ำมันเกรดธรรมดานะครับ ไม่ได้เป็นน้ำมันกึ่งสังเคราะห์นะครับ เดี๋ยวเราถ่ายทิ้งเลยนะครับ วิ่งได้ 500 กิโลนะครับ เพราะว่าเข้าศูนย์ครั้งหน้าก็คือ 4,000 ที่ 4,000 กิโลนะครับ เราเปลี่ยนน้ำมันกึ่งสังเคราะห์เสร็จแล้วเราก็ รอระยะที่ 4,000 แล้วก็เข้าศูนย์อีกรอบหนึ่งนะครับ เพื่อที่สาเหตุที่เข้าศูนย์นะครับ เพื่อให้ไม่ให้ประกันขาดนะครับ เขาประกันรับประกันเครื่องยนต์เรา 5 ปีนะครับ ถ้าเราเปลี่ยนข้างนอกไม่เข้าไปจดที่ศูนย์นะครับ ก็อาจจะทำให้ประกันเครื่องยนต์ 5 ปีของเราขาดได้นะครับ เมื่อเรารอน้ำมันนะครับ จนหยดหมดแล้วนะครับ แล้วก็ขันน็อตก้นอ่างกลับเข้าไปยังเก่านะครับ ไข ตึงพอประมาณนะครับ ไม่งั้น เดี๋ยวเกลียวน็อตจะหวานได้นะครับ หลังจากนั้นเราก็ มาเติมน้ำมันนะครับ เราดูเติมน้ำมันนะครับ เราหากรวยมานะครับ กรวยพลาสติกมานะครับ เพราะว่าถ้าเราเติมรูนี้ยังไงก็หกแน่นอนนะครับ ต้องใช้กรวยรองนะครับ Yamaha Grand Filano นะครับ ใช้น้ำมันเครื่อง 0.8 ลิตรนะครับ ตัวนี้ก็เป็น 0.8 ลิตร ปริมาณ 0.8 ลิตรนะครับ เพราะฉะนั้นเรา เทหมดขวดเลยนะครับ หมดแกลลอนเลยนะฮะ เรา ไม่ต้องเหลือทิ้งไว้นะครับ แต่ถ้าท่านใดซื้อชนิด 1 ลิตรนะครับ ก็จะต้องเหลือ 0.2 นะครับ 0.2 ลิตร เดี๋ยวเราค่อยๆเติมนะครับ เพราะว่า ตัวนี้รู้สึกว่า หัวมันจะงอนะครับ ค่อยๆเติมนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวจะล้นนะครับ เดี๋ยวเราเติมจนหมดแกลลอนนะครับ เพราะว่า 0.8 ลิตรนะครับ ทำมาสำหรับรถสกูตเตอร์โดยเฉพาะนะฮะ หมดขวดเลยนะครับหมดแกลลอนเลยนะฮะ ครับหลังจากนั้นนะครับเราก็วัดปริมาณดูนะครับ เราดูนะครับให้ปริมาณน้ำมันอยู่ระหว่าง ปลายแท่งจนถึงจุดนี้นะฮะ ให้ อยู่ระหว่างแนวนี้นะครับ ไม่ต้องขันเนี่ยไม่ต้องขันลงไปสุดนะฮะจุ่มๆได้เลยนะครับ นะฮะจะเห็นว่าปริมาณ น้ำมันอยู่ที่ เกือบจะถึงขีดบนเลยนะฮะ อันนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ เราก็เช็ด แล้วก็ใส่กลับเข้าไปนะครับไขพอตึงมือนะครับ ไขพอตึงมือนะครับ โอเค เรียบร้อยฮะ เดี๋ยวขั้นต่อไปเราไปถ่ายน้ำมันเฟืองท้ายกันนะครับ ครับสำหรับการถ่ายน้ำมันเฟืองท้ายนะครับก่อนอื่น เราคลายน็อตคลาย จุกเติมน้ำมันเฟืองท้ายออกก่อนนะครับเพื่อ ให้ไล่น้ำมัน ไล่อากาศนะครับ เวลาถ่ายน้ำมันด้านล่างจะได้ไหลสะดวกนะครับ ตัวนี้ก็จะมีลูกยางโอริงเหมือนกันนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เรามาดู น็อต ตัวท้ายนะครับ ด้านล่างนะครับ จะมี น็อตเบอร์10อยู่นะครับอันนี้เราใช้ตัว T นะครับ หรือใช้ กุญแจแหวนขันก็ได้นะครับ ใช้กุญแจแหวนขันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราหา น้ำมันมาลองนะครับ หาภาชนะมาลองนะครับเอา ใบเมื่อกี้นะครับเราถ่ายน้ำมันทิ้งไปแล้วนะครับ ครับเรียบร้อยแล้วนะครับน้ำมันเฟืองท้ายเรา อันนี้100มิลลิลิตรนะครับ ถ่ายมาได้เท่านี้นะครับ100มิลลิลิตรเดี๋ยวเรามาเติม ที่ด้านบนเลยนะครับ ที่ ตัวนี้เรา ใช้ขวดนะครับ100มิลลิลิตรนะครับขอตวงมาแล้วนะครับเดี๋ยวเราตัดจุกด้านนี้นะครับแล้วก็ เอาซีลข้างในออกก่อนนะครับ แกะซีลข้างในออกแล้วก็ปิดเข้าไปนะครับ ตัดจุกแล้วเราก็เทไปให้หมดเลยหมดขวดเลยนะครับ บีบเลยครับบีบไล่ออกให้หมดเลยนะฮะ เพราะว่าปริมาณเขาวัดมาแล้วนะครับ100 มิลลิลิตรพอดีนะครับ จนหมดนะฮะ หลังจากนั้นเราก็ ปิดจุกนะครับอันนี้เราเช็ดเรียบร้อยนะครับ ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะฮะปิดก็ อย่าให้ปีนเกลียวนะครับ ใส่ดูเกลียวอย่าให้ปีน นะครับ ถ้ามันปีนเกลียวมันจะไขไม่คล่องนะครับเราสังเกตง่ายๆแต่ถ้ามันคล่องอย่างนี้คือมันไม่ปีนเกลียวนะครับ ไขพอตึงมือนะครับ ตัวนี้แนะนำนะครับ ขัน ให้เราจำไว้นะครับว่าเราขันไป ตึงมือเนี่ยที่เราขันเนี่ย คีบ อยู่ในลักษณะไหนนะครับเพราะว่า เคยได้ข่าวมาว่ามีบางที่นะครับมีมิจฉาชีพนะครับมีผู้ไม่ประสงค์ดีนะครับ เปิดแล้ว หยอดทรายลงไปนะครับทำให้เฟืองพังได้นะครับเพราะฉะนั้นเราทำตำหนิเราไว้เลยนะครับว่า อย่างผมเนี่ยทำตำหนิไว้คือตรงเนี้ยคีบตรงเนี้ยจะตรงกับ ชี้ไปที่หน้ารถนะครับ เผื่อมีผู้ไม่หวังดี นะครับเราก็จะได้สังเกตได้ง่ายนะครับว่ามุมมันไม่ได้กับที่เราเคยตั้งไว้นะครับ ครับและสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอจบคลิป การถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเฟืองท้ายนะครับให้ น้องหยกเขียวนะครับเป็น Yamaha Grand Filano นะครับต้องขอย้ำนะครับ น้ำมันเครื่องที่เราถ่ายออกมานะครับจะเห็นว่า ยังใสอยู่นะครับเนื่องจากเราเพิ่งจะถ่ายมาจากศูนย์นะครับเมื่อ2อาทิตย์ที่แล้วนะครับหลังจากนั้นก็วิ่งออกมา500กิโลนะครับเราถ่ายทิ้งนะครับ เพราะว่าน้ำมันศูนย์เป็นน้ำมันเกรดธรรมดานะครับ แต่ว่า ราคาเราซื้อน้ำมันตัวนี้นะครับ ซื้อพร้อม ราคาที่เราซื้อนะครับเป็นน้ำมันกึ่งสังเคราะห์ตัวนี้นะครับ พร้อมน้ำมันเฟืองท้ายนะครับ150 บาทนะครับสำหรับราคาที่เข้าศูนย์นะครับตอนที่เราเช็ค 1,000 กิโลนะครับ ตอนนั้นเข้าศูนย์ไปหมดไป162 บาทนะครับ ครับสำหรับท่านที่ชอบนะครับ คลิปการถ่ายน้ำมันเครื่องให้เจ้า น้องหยกเขียวนะครับก็สามารถกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับให้กับ ผู้ทำคลิปนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณครับ